สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะมาทำแกงป่าเจนะคะ จะเป็นแกงป่าไก่นะคะ เป็นพริกแกงที่พี่อ้อยซื้อมาเนาะ เป็นพริกแกงใต้นะคะ เดี๋ยวก่อนพี่อ้อยเพิ่งเปิดเตาเนาะ ผัดพริกแกงแล้วเติมน้ำเลยนะคะ น้ำก็แล้วแต่นะคะว่าบ้านไหนชอบน้ำมากน้ำน้อยเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยรอเดือดก่อนนะ พี่อ้อยเปิดเครื่องดูดควันนะคะ เพื่อ มันฉุนนะคะ พี่อ้อย เป็นคนแพ้กลิ่นฉุนๆนะคะ เดี๋ยวจะจามเนาะ ก็เลยต้องเปิดเครื่องช่วย พี่อ้อยปรุงรสด้วยเกลือนะคะ เกลือ อ่า ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพราะว่าช้อนนี้เป็นช้อนโยเกิร์ตเนาะ แล้วก็ซุปผงประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ใส่พูนๆนะคะ ช้อนนี้ก็จะเป็นช้อนป้อนข้าวหลานนะคะ ช้อนเล็กๆ ที่ขาดไม่ได้ที่พี่อ้อยชอบก็คือ ซอสปรุงรสฝาเหลืองนะคะ พี่อ้อยเวลาทำอาหารพี่อ้อยชอบใส่เนาะ เพราะว่าพอใส่แล้วรสชาติเขากลมกล่อมขึ้นนะคะ ตัวพริกแกงเนาะพี่อ้อยก็เวลาสั่งพี่อ้อยจะถามเขานะคะว่าพี่อ้อยทานมังนะคะคือเจเนาะก็พริกแกงเนี่ยพี่อ้อยทานอะไรได้บ้างเขาก็บอกว่าตัวนี้พี่อ้อยทานได้ นะคะ เพราะว่าจะซื้อกันประจำนะคะที่ไหนได้ไม่ได้นะเขาก็จะบอกเราเนาะ ตัวไหนทานไม่ได้เขาก็จะบอกเราเลยนะว่าตัวนี้พี่อ้อยทานไม่ได้นะครับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตรงนี้นะคะ เครื่อง อ่าตรงนี้เป็นไก่เจนะคะกระชายอ่ามะเขืออ่อนนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว แครอท มะเขือพวงพี่อ้อยใส่ถั่วลูกไก่ด้วยนะคะแล้วก็ใต้นี้ก็มีพริกไทยอ่อนเนาะแล้วก็พริกแดง ใส่มะเขือก่อนเนาะ เขือถั่วยาวผัก ปรุงรสนะคะชิมให้ ตามต้องการเลยเนาะเราชอบรสชาติไหนเราก็ปรุงนะคะ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะคะก็ทำตามที่เราชอบนะคะ บางคนจะบอกว่าพี่อ้อยทำไมพี่อ้อยไม่บอกสูตรให้แน่นอนนะคะเป๊ะๆไม่ได้นะคะเพราะทุกบ้านทานไม่เหมือนกันเนาะ ตรงนี้พี่อ้อยใช้ใบชะพูด้วยนะคะใบชะพูที่ พี่อ้อยปักชำเนาะที่น้องน้องจอยส่งมาให้นะคะพี่อ้อยเอามาปักชำก็แตกใบอ่อนแล้วนะคะแล้วก็ใบกะเพรา พอผักเริ่มสุกนะคะก็จะใส่พี่อ้อยชอบกระชายเนาะ ก็จะใส่ไก่ใส่กระชายแล้วก็พริกลงไปเลยนะคะ กระชายทานดีนะคะประโยชน์มากมาย แล้วจะมีสมุนไพรอีกตัวหนึ่งที่พี่อ้อยทานประจำทุกวันก็คือ ขมิ้นชันนะคะ แล้วอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี้คั่วเองนะคะ ใส่ ใบกะเพรา กับใบชะพูเลยค่ะ ข้าวคั่วก็ใส่ตามชอบนะคะ ถ้าชอบน้ำข้นก็ใส่เยอะหน่อยได้นะ ถ้าชอบแบบพอดีพอดีนะคะ ก็ข้าวพี่อ้อยนะใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ ไปตักใส่ชามกัน ตักใส่ชาม เนี่ยนะคะ พอเวลาข้าวข้าวคั่วนะคะ พอเขาอืดนะ เขาอืดขึ้นมานะคะ น้ำก็จะข้นหน่อย เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกัน แกงป่า แกงป่าไก่เจนะคะ เป็นแกงเจเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ พี่อ้อยลืมเปิดไฟ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายกับพี่อ้อยเนาะ อ่า แล้วก็พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องซีเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่องเด็กนะคะ เราจะไม่ได้เปิดคอมเมนต์นะคะ อีกอย่างหนึ่งน้องซีเขายังเล็กมากนะคะ ก็เลยไม่ได้เปิดคอมเมนต์ ใครที่ไปช่องน้องซีมาแล้วนะคะ กลับมาบอกพี่อ้อยเนาะ กลับมาบอกพี่อ้อย พี่อ้อยจะกลับไปขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ